ปู่จะสู้กับนายในระดับสวรรค์ขั้นแรกเอง เฮ้ย ระดับสวรรค์งั้นหรอ นี่ ปู่สามไม่ขี้โกงไปหน่อยหรอครับ เมื่อกี้ปู่ประมาทไป ปู่ไม่รู้ว่านายมีความสามารถในการต่อสู้เกินกว่าระดับต่อสู้ปัจจุบันของนาย ดังนั้นให้ปู่ใช้ระดับสวรรค์ของปู่เพื่อดวลอย่างมีเกียรติกับเจ้าเด็กน้อย เพื่อชดเชยช่องว่างด้านทักษะระยะการฝึกฝน มันไม่ยุติธรรมเลย โห ตาเฒ่า ท่านเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมมาก แต่ปู่สามต้องการเล่นขี้โกงใช่ไหม ท่านคงกำลังหลอกตัวเองอยู่นะ หืม เอ๊ะ ฟุบ แปลง ฟุบ ฟุบ เป็นฟีนิกซ์ อะไรล่ะนั่น ปึ้ง เฉาเหรินเคลื่อนย้ายเร็ว ปุบ หืม ระเบิด ตึง ตามที่คาดไว้เป็นการยากที่จะชดเชยความแตกต่างในด้านขั้นตอนการฝึกฝนด้วยนายพลดวงดารา เป็นการยากที่จะสร้างความเสียหายอย่างมีประสิทธิภาพต่อระดับสวรรค์ อย่าคิดว่าจะเอาชนะปู่ได้นะ เจ้าปีศาจตัวน้อย ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากใช้การผสมผสานระหว่างอาวุธและเทคนิคที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ออกมา เง่าฟางเทียน เอาละนะ ฝบ กึก ไรประโยชน์ นายไม่สามารถต่อสู้กับนักรบระดับสวรรค์ได้หรอกนะ เอาไปกิน อะไรกัน ผมจะทำลายมันเอง ฝบ เทคนิคการต่อสู้ เงาดาบเฉียดสวรรค์ ตึง นี่คืออาวุธของนายพลดวงดาราอีกดวงอีกตัวหนึ่งงั้นหรอ หากนี่เป็นความสามารถของนายพลดวงดาราวิญญาณโจจู ก็ถือว่าบ้ากันไปใหญ่แล้ว โจจูหรอ <laughs> ตึง เอาละเอาละฉันยอมรับความพ่ายแพ้ สลาย โอเค ปู่สาม ไอ้หนู นายแข็งแกร่งกว่าที่ฉันจินตนาการไว้ อีกอย่าง การเคลื่อนไหวที่นายเพิ่งใช้ในรูปแบบการแปลงร่างของฟีนิกซ์นั้นคืออะไร การเคลื่อนไหวนั้นเป็นสิ่งที่ผมสร้างขึ้นมาโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากยุคเริ่มต้นน่ะ มีบางสิ่งที่เข้ามาในความคิดของการโจมตีนั้น เป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่เหมือนใคร สามารถใช้เป็นการเคลื่อนไหวขั้นสุดท้ายได้ ว่าแต่การเคลื่อนไหวมีชื่อว่าอะไรงั้นหรอ เฮ้ ขอโทษด้วย ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องการตั้งชื่อน่ะ แล้วจะเรียกว่ายังไงล่ะ หืม การระเบิดของฟีนิกซ์ที่ไม่อาจต้านทานได้ในระดับสูง ชื่อนี้เป็นอย่างไร เอ๊ะ มันฟังดูโอเค แต่ปู่คิดว่ามันควรจะเรียกว่า เปลวไฟแห่งความเร็ว ฟีนิกซ์ระเบิดเป็นไงล่ะ ดูเหมือนท่านปู่จะเก่งพอๆกับผมเลยนะ นอกจากนี้อะไรคือการเคลื่อนไหวที่นายเพิ่งใช้ไป รวมพลังแห่งจิตวิญญาณให้เป็นอาวุธที่บินได้ การเคลื่อนไหวนั้นคือการที่ผมเลียนแบบวิธีของสัตว์ร้ายในการรวมพลังวิญญาณให้เป็นอาวุธที่บินได้ ผสมผสานกับเทคนิคจากทวีปทางเหนือ หืม การเคลื่อนไหวนั้นก็ดีเหมือนกัน ปู่สามต้องการเรียนรู้มันไหม ผมสามารถสอนท่านปู่ได้นะ ฮ่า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  ในเวลาเดียวกันอีกด้านหนึ่ง นอกตลาดณร้านอาหารถนนเวสจุกตะวันตก นั่นเป็นมื้ออาหารที่ยอดเยี่ยม อย่างไรก็ตาม เสี่ยวชีเก๋อ ฉันได้ยินมาว่ามีบางอย่างที่เรียกว่าชานมในอาณาจักรเทียนตู ไปลองดูกันไหม ขออภัย ฉันเพิ่งได้รับข้อความจากหัวหน้าทีม เราต้องไปถึงที่นั่นภายในสิบห้านาที โห หืม เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นจูล่า คนคนนั้น คนเมื่อกี้นี้ เกิดอะไรขึ้นกับบุคคลนั้นล่ะ หืม ทำไมฉันรู้สึกเหมือนคุ้นๆ คนคนนั้นหน้าตาเหมือนคนจากนิกายศักดิ์สิทธิ์ของเราจังเลยนะ เธอดูเหมือนบรรพบุรุษเก่าแก่ของเราเลย